ครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้นเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็สามารถพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามา ทักทายกันสามารถที่จะเข้ามา พูดคุยกันสามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามงาแล้วก็เป็นมีดฝักไม้นะครับที่วางไว้ข้างล่างก็จะเป็น มีดนะครับเป็นมีด ควานช้างนะครับเป็นมีดควานช้างมีดขุดว่านแล้วก็เป็นมีด สาลิกานะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วที่วางนะให้ท่านได้ชมไปด้วยว่ากันง่ายแต่ว่าวันนี้หลักๆนะครับก็จะได้นำเอามีดเล่มนี้ นะครับมีดเล่มนี้ที่ผมวางไว้ข้างบนนะ จะได้นำมาให้ท่านได้ชมเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นศิลปะของช่างชิม นะของช่างชิมก็เป็นตอกลายด้องสิง นะที่จะมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับนะก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะก็ที่ผมได้เข้ามานั่งทำคลิปทำเร็วนะครับก็ไม่รู้ครับก็ว่างไม่ได้นะว่างแล้วก็อยากจะ มาทักทายอยากจะมาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆแล้วก็กับ พี่ๆน้องๆนะครับนะหรือว่า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่นแหละนะครับนะที่กำลังมองหาที่กำลัง ต้องการนะครับอยากจะ มีเครื่องรางหรือว่าต้องการอยากจะศึกษาว่ากันง่ายนะครับนะก็ได้ความยินดีนะครับนะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะก็เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา ดูนะครับเครื่องราง ที่ผมได้รวบรวมเอาไว้นะครับก็แต่ละเล่มต้องบอกว่า ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองผ่านการคัดสรรนะครับ นะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะ นะครับที่สำคัญก็คืออย่างที่เคยได้เรียนไปนะครับมีดแต่เล่มนอกที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้ว ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะต้องบอกว่าเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับจะใช้เวลาประมาณสัก20กว่านาทีนิดๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอคลิปนี้นะ ก็หลักๆนะครับที่มานั่งทำคลิปก็ไม่ได้มาสอนกันนะครับไม่ได้มาสอนกันแต่ผมต้องการที่จะเอา คนที่จะสอนนะครับนะพวกเราได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น เครื่องรางของท่านนะครับก็คือมีดของท่านว่ากันง่ายนะครับเปรียบเสมือนก็ ที่วางไว้หน้ากล้องเนี่ยก็จะเป็น ครูบาอาจารย์ทั้งสิ้นเลยนะครับนะท่านจะมาบอกนะว่า มีดที่ท่านดูขณะนี้นะครับมีดีตรงไหนมีความเก่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับนะแบบไหนอย่างไรนะเก่าจริงหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแค่ไหน นะอันนี้ก็อยู่ที่สายตาอันแหลมคมของท่านนะครับนะแต่ อย่างที่ได้เรียนไว้นะครับว่า มีดนะที่วางไว้หน้ากล้องเนี่ยก็คือครูบาอาจารย์นะเป็นครูบาอาจารย์ที่จะ บอกและก็ที่จะสอนทุกๆท่านได้นะครับนะผมเองก็คงจะไม่ได้สอนนะครับแต่ต้องการที่จะเอา เครื่องรางนะที่ผมได้มีอยู่นะครับที่ผมได้รวบรวมมาต้องบอกว่า ถ้านับเป็นระยะเวลาต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะก็ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วว่ากันง่ายนะครับตอนนี้อายุผมก็ใกล้ๆ70แล้ว นะ ก็นะครับเป็นเวลาพอสมควรนั่นแหละนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นคนรักคนชอบคนศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมก็คือค่อนข้างมากนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยสมัยเป็นเด็กก็ได้คลุกคลี อยู่กับคุณตานะครับคุณตาของผมเนี่ยท่านเป็นหมอนะท่านเป็นหมอ เป็นหมออะไรล่ะนะครับเป็นหมอโบราณนั่นแหละนะครับนะท่านถ้าคนอายุสัก60ขึ้นไปน่าจะทันอยู่นะน่าจะทันอยู่ในเรื่อง สมัยก่อนถ้าเป็นไข้เป็นหนาวนะครับปวดหัวตัวร้อนอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีหมอประจำบ้านนะ นั่นแหละครับนะตาของผมนี่เป็นหมอประจำบ้าน นะ ท่านจัดยาได้ค่อนข้างดีนะ นะครับนะรักษาคนมา ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับนับไม่ถ้วนว่ากันง่ายนะการรักษาของท่านก็จะมีอยู่2แบบด้วยกัน1ก็คือรักษาคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนนะครับทั่วไปนะก็เป็นไข้แบบบ้านๆว่ากันง่ายนะครับนะตามฤดูกาล นะอย่าง เขาเรียกว่าช่วงอากาศหนาวนะครับนะช่วงอากาศหนาวอากาศร้อนนะช่วงอากาศเปลี่ยนว่ากันง่ายนะก็คนมักจะเป็นไข้เป็นหนาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาศัยยารากไม้ ยาสมุนไพรว่ากันง่ายนะฝนใส่น้ำแล้วก็ดื่มนะผมเองก็ เคยทานยาของตานี่ก็เป็นประจำว่ากันง่ายนะครับนะก็ตอนที่เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนว่ากันง่ายนะครับแต่วิธีที่2นี่ก็จะเป็นรักษาแบบ คนที่มีปัญหามานะครับนะยกตัวอย่างคนบ้านเราเขาเรียกว่าคนผีเข้านะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็นะคนที่โดนวิญญาณเบียดเบียนนะครับไปทำลายเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของมีดอาคมนะหรือว่ามีดหมอนี่แหละนะ ตาท่านก็จะมีนะครับนะหลายเล่มท่านจะมีหลายเล่มโดยเฉพาะอีดาบขนาดใหญ่ขนาดยาวนะครับนะสมัยพ่อตากสิน นะตาผมมี ตาผมมีนะครับนะดาบพ่อตากสินเนี่ยตามีนะคนสมัยก่อนเนี่ยท่านจะ รักแล้วก็หวงแหนมากนะครับผมเนี่ยพยายามจะไปขอจับเนี่ยยังไม่ได้เลยนะขึ้นไปใกล้หน่อยก็ ตาก็ต้องเขาเรียกว่า กำลาบแล้วว่ากันง่ายนะครับนะตวาดแล้วนะครับห้ามไปเด็ดขาดนะห้ามขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ ท่านหวงจริงๆนะท่านหวงจริงๆนะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านไว้นะครับ นั่นแหละครับก็คือตาก็ทำการรักษาคนมาเยอะแยะมากมายเรียกว่านับไม่ถ้วนนะครับนะ แบบ รักษาด้วยถ้าป่วยธรรมดาก็รักษาด้วยสมุนไพรถ้าป่วยแบบมาแรงๆโดนพวกวิญญาณทำลายอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะรักษาด้วยมีดอาคมนะครับหรือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะเอากันตรงๆแบบนี้แหละนะบอกเพื่อที่ให้เข้าใจง่ายๆว่ากันง่ายนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะเขาเรียกว่า บางท่านก็ถามผมว่าอยากจะมีสักเล่มหนึ่งอาจารย์ Nakarin แต่มีแล้วก็ไม่รู้จะใช้ทางด้านไหนใช้ไม่เป็นนะง่ายๆนะครับการใช้ก็มี2อย่างหนึ่ง เวลาไปไหนมาไหนก็พกพานะครับติดตัวนะพกพาติดตัวก็คือพกเขาเรียกว่าป้องกันนะ แบบที่หนึ่งนี่พกเพื่อที่จะป้องกันนะครับป้องกันอะไรนะครับภัยอันตรายนะมีอยู่ทุกตารางนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใน พื้นดินบนอากาศนะครับนะหรือว่าบน แม่น้ำนะครับนะห้วยหนองคลองบึงหรือว่าทะเลนะอะไรต่างๆพวกนี้หรือเรียกว่ามหาสมุทรนั่นแหละนะครับนะในขณะที่เราไปก็สามารถที่จะพกพา ติดตัวไปนะครับนะเกิดสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนนั่นแหละครับก็จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยได้อันนี้ก็คือ มีหลวงพ่อเดิมนะส่วนวิธีที่2ก็มีเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าช่วยเหลือคนนะก็อย่างที่ผมได้เล่าเรื่องตาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะมีเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคน นะก็หมายถึงว่าคนถ้าเขาได้รับความเดือดร้อนนะ มีดหมอก็สามารถใช้ได้นะครับนะไปช่วยรักษาชีวิตคนได้ ขึ้นต้นด้วยมีดลงท้ายด้วยหมอหมอก็คือช่วยคนว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็นะครับนะเป็นนั้นว่าถ้าเกิดว่าอยากทราบรายละเอียดนะครับนะถ้าเกิดมีข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรในขณะที่ผมพูดไปก็ดีในขณะที่ท่านชมมีดไปก็ดีนะครับท่านก็สามารถที่จะ ไม่ต้องเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะสามารถโทรมาที่เบอร์ 0863291496 ของผมได้ นะ หรือไม่ก็แอดไลน์นะครับนะพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199นะ Big 199นะครับแค่นี้เองก็สามารถที่จะเข้าไป พูดคุยแล้วก็สนทนากันนะครับนะยาวๆทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้นะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะมาให้ท่านได้ชมก็คือมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับเป็นมีดเล่มนี้ถือว่า เป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดที่ เขาเรียกว่าหาได้ยากนะเป็นมีดที่หาได้ยากนะที่สำคัญเป็นมีดนะครับในยุคโบราณเป็นแหมเรียบ นะแหมเรียบนะครับนะอันนี้ท่านไหนที่เคยได้ เขาเรียกว่านะครับสัมผัสนะก็คงจะรู้ดีว่ากันง่ายเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นที่ทราบกันนะในเรื่องของอานุภาพนะ ใครเขาเรียกว่าในโดยเฉพาะยุคต้นๆนะครับนะมีดยุคต้นนี่ก็จะมีคนไปเจอนะไปผ่านปาฏิหาริย์อะไรมาค่อนข้างที่จะมาก นะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับจากยุคต้นมาเป็นยุคกลางจากยุคกลางมาเป็นยุคปลายนะ ก็หมายความว่าสร้างให้มีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นยุคต้นๆนี่ก็จะไม่มีรูปแบบก็หมายความว่าใคร อยากจะได้แบบไหนนะครับก็สั่งตีแบบนั้นนะมากันง่ายนะครับสั่งตีแบบนั้นนะครับที่สำคัญก็ เป็นฝักไม้นะครับนะไม้ท่านก็จะดูนะเป็นไม้พยุงนะครับนะเป็นไม้พยุงสวยมากครับสวยมากนะเห็นนี้นะเป็นไม้เนื้อแข็ง นะนี่นะครับเป็นแหมเรียบนะเป็นแหมเรียบที่ คนยุคโบราณชอบใช้กันแบบนี้นะ นะครับแหมแบบนี้ก็เป็นมีดออกโบราณว่ากันง่ายนะก็อาจจะไม่ได้ มีแหมที่สวยอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็เต็มไปด้วยความใช่นะครับนะ เต็มไปด้วยความใช่นะอันนี้คนต้องดูเป็นว่ากันง่ายนะถ้าดูเป็นจะเห็น เต็มไปด้วยความใช่นะจะเห็นไปด้วยเต็มไปด้วยเสน่ห์ว่ากันง่ายนะ นะครับมีดเล่มนี้นะเป็นมีดชั้นครู นะแล้วก็นะครับเดี๋ยว จะให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนของใบนี่นะในส่วนของใบผมพยายามจะ นี่นะครับ นะพยายามจะซูมนะซูมให้ท่านเห็นนะครับนะเห็นความงดงาม นะอันนี้จะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับ นะช่างฉิมก็เป็นที่ทราบกันดีนะเป็นช่างเบอร์ต้นๆเป็นเบอร์หนึ่งของวัดหนองโพ นะ ก็ไม่ว่าจะเป็นช่างฉิมไม่ว่าจะเป็นช่างสอนช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่ นอกจากมีฝีมือที่ดีแล้วนะนอกจากที่จะมีฝีมือที่ดีแล้วนะครับนะท่านก็ยังมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพ นะต่อหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะครับนั่นแหละครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้เลือกนะครับนะช่างที่ ดีมีฝีมือไว้นะครับนะเพื่อที่จะตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าให้กับทางหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับ นะนี่คือมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นน่องสิงของช่างฉิมนะครับ เป็นช่างฉิมนะ แต่ก็ดูนะครับนะความเก่าและก็คาบใครนะ ดูดีๆนะครับดูดีๆว่านะครับนะดูตรงไหนถึงจะเห็นนะเพราะนั้นเราจะได้ของดีหรือไม่ดีเนี่ยการดูเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะ บางคนเนี่ยดูตรงไหนอย่างไรก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะครับเห็นแต่โคลนตมนะ แต่บางคนเนี่ยก็คือสายตาแหลมคมมองตรงไหนอย่างไรก็เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆอย่างนี้ นะครับก็เราจะได้ของดีหรือได้ของไม่ดีไปนี่สำคัญมากก็คือการดูนะครับการมอง นะมันมีคำกล่าวอยู่ไว้ว่านะครับสองคนโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนสายตาแหลมคมนั้น มองมุมไหนอย่างไรก็ เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆอันนี้ก็คือ เรา วิธีการมองนะครับนะ บางคนก็มองนะครับเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะก็เห็นแต่โคลนตมเต็มไปหมดนะอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้ก็ลำบากนะครับอย่างนี้ก็ลำบากนะ ก็คงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรดีๆไปกับเขาอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือ เรียนให้ท่านนะครับนะก็นี่การตอกนะครับนะเป็น ช่อฟ้ากนกนะอยู่ตรงปลายนะครับช่อฟ้ากนกก็คือนู่นแหละครับอยู่บนปลายของโบสถ์นะอยู่จั่วของโบสถ์นะครับละก็ ถอดมาแล้วนะครับนะถอดฝักถอดใบออกมาแล้วก็จะให้ดูฝักนิดนึงนะครับดูฝักนี่นะ เมื่อกี้ก็ ให้ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะพอถอดออกมาแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะ ข้างในว่าเก่านะไอ้ข้างนอกว่าเก่าแต่ข้างในจะเก่ากว่านะครับนะอันนี้ก็คือให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะ ข้างนอกว่าเก่าอยู่แล้วล่ะนะแต่ข้างในยิ่งเก่ากว่านะครับยังเห็นรอยผุๆอยู่ด้วยนะนี่ขนาดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นะ มีดเล่มนี้ก็ร่วม100 ปีอ่ะนะครับนะอายุของเขานะก็ร่วม100 ปีนะนี่เป็นแหมนะครับแหมรัดก็จะเป็นแหมเรียบๆนะ นี่ก็อยู่ในเขาเรียกว่า ตำรับตำราของมีดยุคโบราณนะของมีดยุคโบราณเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เอาละผมก็จะ ให้ท่านก็นะครับมาชมในส่วนของใบนะเต็มๆเลยนะขออนุญาตวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับ นะนี่ก็นะให้ท่านดูในส่วนของ ใบของมีดเล่มนี้นะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลนะเต็มไปด้วย สนิมนะครับนะแต่สนิมเป็นสนิมแบบออกเป็นคราบไคลนะครับนะเป็นเขียวๆออกเป็นปื้นๆนะแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดว่ากันง่ายนะครับเป็นสนิมแบบละเอียดแต่นี้ผมโฟกัสให้ท่านได้เห็นชัดๆนะ ให้เห็นชัดๆนะครับจะได้อ่านความเป็นธรรมชาติจะได้อ่านความเก่านะให้ อย่างนี้นะครับนะเป็นแบบนี้นี่นะ ได้เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับนะส่วนร่องเลือดก็นะครับร่องเลือดก็จะ ตอกด้วยมือนะตอกด้วยมืออันนี้เป็นศิลปะของช่างฉิมนะ จะตอกด้วยมือนะครับนะที่สำคัญมี3ร่องเลือดนะครับมี3ร่องเลือดอันนี้ก็คือร่องเลือดที่1แล้วก็มาร่องเลือดที่2แล้วก็มาร่องเลือดที่3นี่นะ ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้อันนี้ก็คือให้ท่านดูในส่วนของ ผิวของเหล็กนะของใบมีดนะว่ากันง่ายนะครับผิวของใบมีดนะก็ พยายามจะให้ท่านได้ชมในทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านให้เห็นความ ให้อ่านความเป็นธรรมชาตินะนี่นะครับเป็นอย่างนี้ นะท่านดูคราบไคลนะ นะครับการดูมีดที่ดีก็เคยยกตัวอย่างให้ท่านได้ชมนะครับว่าถ้าเรา เปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นนะครับถ้าเราไปดูเด็ก 14 15 นี่ก็นะครับนะ จริงๆนะเราดูภายนอกเราก็รู้แล้วล่ะว่าเขาอายุเท่าไหร่นะก็เนื่องจากว่าผิวพรรณของเขามันก็เป็นตัวที่บ่งบอกเป็นตัวชี้วัดว่ากันง่ายนะ นะแต่ถ้าเราไปเจอคน 50 60 ขึ้นไปนะครับนะเราก็ จะ เขาเรียกว่าบอกได้ว่าเขามีอายุประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะดูจากผิวพรรณนะครับผิวพรรณเหี่ยวย่น นะที่สำคัญก็คือผมขาวอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับก็ผิวพรรณจะบอกนะครับผิวพรรณจะบอกก็เหมือนการที่เรามาชมมีดนะครับนะผิวพรรณของมีดก็เปรียบเสมือนอาจารย์ใหญ่ นะท่านจะเป็นผู้บอกเราว่าเก่าแค่ไหน นะเก่าจริงนะแกล้งเก่านะอะไรอย่างนี้นะครับนะก็อยู่ที่ท่านมองอีกแหละนะอยู่ ที่ท่านมองนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าผมบอกว่ามีดเล่มนี้ใช่เลยนะ แบบปิ้งเลยนะครับไม่มีทิฏฐิแล้วประมาณนี้นะครับนะบางท่านก็ยังบอกไม่ใช่อยู่นะอันนี้แหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่า ไม่ได้มาสอนกันนะครับนะไม่ได้มาสอนกันนะแต่ต้องการนำเอาเครื่องรางนะครับนะหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมที่มีอยู่ในมือผมนะครับต้องการที่จะเอามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนให้ท่านดู นะ วันละ1คลิปละนะครับนะถ้าผมไม่ได้ติดอะไรนะถ้าผมไม่ได้ติดอะไรนี่ผมส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยไปวันละ1คลิปเลยนะ นะครับถ้าผมวันไหนว่างผมก็จะนั่งคุยผมจะนั่งทำไว้นี่แหละนะครับนะนั่งทำเอาไว้ นะแล้วก็พอ ถึงเวลาผมก็จะปล่อยนะครับนะผมก็จะปล่อยให้กับ ท่านได้ เข้ามาศึกษาให้ท่านได้เข้ามาเรียนรู้ว่ากันง่ายนะครับ นะก็ ตัวมีดเองนะครับนะของเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่บอกนะครับนะท่านผู้ชมได้ดีที่สุดนะ ผมพูดว่าดีอย่างนั้นนะครับนะสวยอย่างนี้ก็ ผมก็แนะนำนะตลอดแล้วว่าไม่ต้องเชื่อผมหรอกนะ ให้ท่านเชื่อนะ อยู่ตรงสายตาของท่านนี้นะครับอยู่ที่หน้าจอนะ มีดผมถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างขึ้นมานะครับนะแล้วก็มีดจะบอกทุกท่านเองว่ามีดนั้น อายุเท่าไหร่นะครับนะท่านจะเป็นผู้ประเมินนะ เก่าจริงแค่ไหนนะแกล้งเก่าหรือเปล่าประมาณนี้นะอันนี้ก็ อยู่ที่ตาของท่านจริงๆนะครับอยู่ที่ตาของท่านจริงๆนะ คนที่ใช่ก็จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเสมอ แต่คนที่ไม่ใช่นะครับก็จะเห็นเป็นโคลนตม นะมองตรงไหนอย่างไรก็เห็นแต่โคลนตมไปหมดนะเต็มไปหมดว่ากันง่ายนะแต่สำหรับคนที่ใช่นี่ก็ มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความใช่นะเต็มไปด้วยความเขาเรียกว่าความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยความเป็นจริง นะบนโลกใบนี้จะหนีความเป็นจริงนะครับต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้นะนี่อย่างเช่นการอ่านมีดนะครับการอ่านมีดก็ นะผมไม่ใช้คำว่าดูผมใช้คำว่าอ่านเลยนะครับ นะ ก็เหมือนคนอ่านหนังสือนะครับนะ คนไม่รู้ก็เหมือนคนตาบอดนะก็เหมือนคนหูหนวกอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาพูดไปก็ไม่ได้ รู้อะไรหรอกนะครับนะถึงได้ยินนะแต่ก็มันก็ตีความหมายไม่ออกประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับคนหูหนวกตาบอดว่ากันง่ายนะ ทั้งที่เห็นอยู่แต่ก็อ่านไม่ออกเหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อ่านความเก่าไม่ออกอ่านความเป็นธรรมชาติไม่ได้นะมองความเป็นจริงไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ เรียนท่านนะครับนะว่าอย่างนั้นเลยนะก็นะครับนะมีดตัวจริงเล่มนี้จะสวยมากนะครับนะสวยมากมีเสน่ห์มากๆนะแต่พอมาทำคลิปนี้รู้สึกว่า แสงมันจะเยอะไปหน่อยนะครับนะแสงจะเยอะไปหน่อยก็ นี่นะครับผมพยายามจะโฟกัสนะพยายามจะวางใบมีดนิ่งๆนะครับนะนิ่งๆนะเลื่อนแต่ก็เลื่อนช้าๆนะครับนะเดี๋ยวท่านจะลายตาว่ากันง่ายนะครับนะก็อยากจะ ให้ท่านชมนะให้ เป็นที่แบบเขาเรียกว่า ได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจว่ากันง่ายนะครับค่อยๆอ่านนะครับค่อยๆอ่านนะ ก็ นะครับนะเวลาเรามาเรียนรู้นะครับเวลาเรามาเรียนรู้นี่ก็ต้องเป็นนักเรียนที่เขาเรียกว่าฉลาดเลือกนะครับฉลาดเลือกก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์นำไปใช้เท่านั้นนะครับ บางคำพูดนะของผมนะเวลาผมพูดไปนี่บางทีอาจจะเป็นขยะก็มีนะ เป็นคำขยะก็มีนะครับถ้าเกิดว่าไปเจออย่างนั้นนะครับหรือจะเป็นคำพูดที่ไปทำลายความรู้สึกของท่านบ้างนะบางทีมันเผลอไปมันพลั้งไป นะครับก็ขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นะ แต่เป็นนั้นว่านะครับเวลาเข้าไปเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นของผมก็ดีจะเป็นอาจารย์หลายๆท่านก็ดีนะครับนะท่านไป เลือกเอาไปคัดสรรเอานะกับสิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นแหละนะครับอะไรที่เป็นขยะก็ไม่จำเป็นจะต้องไป หยิบมามันหนักเปล่าๆมันรกรุงรังเปล่าๆว่ากันง่ายนะครับนะ การศึกษาการเรียนรู้ที่ดีนี่ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะนำเอาคำที่ดีมีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้นนะครับดังคำที่กล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงประมาณนี้นะครับนะเอาล่ะนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะผมก็ใช้เวลานะครับมาพอสมควรนะ พอสมควรก็อยากจะ นะครับนะฝากท่านใหม่ๆว่ากันง่ายนะครับนะก็เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะชมแล้วก็เห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะท่านไหนที่เห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นะก็ หรือว่าท่านไหนนะครับท่านไหนที่ชมแล้วนะครับท่านไหนที่ชมแล้ว นะเมื่อชมแล้วก็ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับนะอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับก็ให้ติดต่อมาโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ